โบเมลดา เจมส์จิ หนักสุดในชีวิต หนังไทยจากทีมผู้สร้างบุพเพสันนิวาส เปิดฉากโบเมลดา เจมส์จิ คนแห่โฟกัสอย่างอื่นแทน ทราบกันดีแล้วว่านางเอกสาวสวยอย่างโบเมลดานอกจากละครจะแน่นแล้ว เธอยังโดดไปชิมลางงานหนัง ซึ่งเรื่องนี้รังสรรค์ผลงานโดยผู้กำกับมือทองอย่างใหม่ภวัตซึ่งหากย้อนกันวานกลับไปจะพบว่าโบนั้นโดดชิมงานจอเงินทำเอาแฟนๆเองก็ฮือฮาเป็นอย่างมาก พร้อมประกบพระเอกหน้าใสอย่างเจมส์จิรายุ ผลงานใหม่ของใหม่นวัฒน์ผู้กำกับละครชื่อดังบุพเพสันนิวาสเรียวสื่อชายหนุ่มที่มีความเป็นคลุมเครือ เขาได้รับการเลี้ยงดูโดยหลวงตา ซึ่งสอนให้เขาได้รู้จักเรียนรู้วิชาเพื่อใช้ป้องกันตัวในวันข้างหน้า ในวันที่เขาต้องการตามหาแม่และตามหาน้องในดวงใจ อสายสร้อย หลวงตาได้มอบหมายให้ทองเดินทางไปพร้อมกันเพื่อคอยดูแลกันและกัน ระหว่างทางเดินพวกเขาสองคู่หูอาซิมและจีนลง นี่เองทำให้เรียวสื่อได้พบกับอสร้อยอีกครั้ง แต่ทว่าด้วยความงามของอสร้อยทำให้กลายเป็นที่ต้องตาของขวัญ ซึ่งเป็นบุตรชายของออก ยาคชบาลผู้ที่มีอำนาจที่สุดในอโยธยาทำให้เรียวสื่อพยายามทำทุกอย่างเพื่อนำตัวอสร้อยคืนมา วิทยายุทธที่เรียวสื่อสั่งสมมานั้นอาจจะไม่พอ บางทีอาจต้องพึ่งพามนต์คาถาที่เรียวสื่อเรียนรู้ทั้งชีวิต เพื่อจะช่วยเธออสร้อยออกมากลับมาเป็นของเขาได้อีกครั้ง จะสำเร็จหรือไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวอย่างปล่อยออกมาแล้ว คนแห่ไปโฟกัสที่รูปร่างของสาวโบว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยและดูดีขึ้น แถมในฉากแต่ละฉากก็ดูสวยดูมีแรง เรียกได้ว่าวันนี้ได้ลบภาพสาวน้อยบ้านนอกออกไปแบบเต็มๆและกลายเป็นสาวสวยตัวจริง แถมเจมส์จีเองก็ยังลบภาพคุณชายแบบเดิมๆออกไปด้วยละค่ะ ต้องยอมรับว่าขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักคนใหม่ของช่อง 3 ไปแล้วสำหรับนางเอกสาวครบเครื่องอย่างโบเมลดาที่จะรดปากเซ็นสัญญากับวิกพระราม 4ได้ไม่นาน โดยสาวโบประเด็นผลงานเรื่อง บ้านหลังใหม่กับละครอีสานอารมณ์ดีอย่างมนรักหนองผักกะแยง ประกบพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอย่างณเดชน์คูกิมิยะ แถมยังเป็นละครของผู้จัดคนเก่งแดงธัญญาอีกด้วย ล่าสุดทางช่อง 3 ก็ได้จัดทำพิธีบุญครองทำบุญครบรอบ 51 ปีช่อง 3 ที่ตึกมาลีนนท์ที่มีผู้บริหารและงานนี้สาวโบเองก็ไม่พลาดที่จะมาทำบุญด้วย เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของเธอที่มาทำบุญกับช่อง 3 หลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่อง 3 จริงๆแหละค่ะ